สวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม bloodstrike นะครับผมมาเราก็จะมาโลสแลงกันตาม step นะช่วงนี้คือต้องบอกว่าเจอคนแบบว่าตึงจ้าเลยนะมีแต่พวกตึงๆนะครับช่วงนี้แน่คลิปนี้อาจจะเสียงแปลกนิดนึงนะครับเพราะว่าวัสแดกนั่นเองนะ การโซกิโมนิดนึง รู้ช่วงนี้คือแบบเจอแบบแก๊งตึงๆ มีแตะบักตึงๆมาทักทายกัน โอ้โห กล่อง อย่าได้เก็บหาได้เก็บเฮ้ย ใคร ข้างบนไปเพื่อน ตกใจไว้ก่อนเฮ้ยโอ้โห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 ไงโอ้โหตึงจัด แค่เปิดหัวมาก็ตึงแล้วน้องข้างบนมีไหม ตรงนู้นยิงกันจ้ามันเดี๋ยวค่อยๆไปน้ำมูกไหล โอ้ยไม่เหลืออะไรเลยมีแต่ความทรงจำแล้วอะไปข้างหน้าแต่ว่า กระสุนอ้ายซิบมีเฮ้ยอ๋อเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนเลยอาจจะมีอยู่เฮ้ยโอ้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 ใจเย็นสองนี่ของ ของดีทั้งนั้นเลยยัดเค ไม่มีร้าน ที่นี่จะแปลว่ากองกระแฮมนิดนึงนะ ตอนนี้ขออนุญาตเฮ้ยติด ยังไงวะฮะยังไง จะเอาใช่ไหมได้จัดไปนี่แหละ เจ้ากระสุนจะบอกนี่แหละ จังไหนจังซี เอาระเบิดเอ้ยระเบิดเฮ้ยอยู่ตรงนี้อยู่ใกล้ๆเลย หมดเกลี้ยงหมดเกลี้ยง จังสี ส่งกระสุนมาโอ้โห เฮ้ยโอ้โอ้ไหนล่ะ หมดแดก หมดแดกอีกแล้ว ไหนดูสิสไนอุ้ยใช้ได้อยู่สไนโหดอยู่ไปเราเข้าวงดีกว่า สุกับเพื่อนจะเจอศัตรูนะว่าหน้า ต้องรีบไป เดี๋ยวมันได้คิว โอ้โอ้โอ้นี่เนี่ยข้างหน้าเนี่ย กำลังแซบเลยสไลด์ยาวชอบตรงนี้แหละ ชอบความสไลด์ยาวนี่แหละ โอ้หน้ามีกองเดี๋ยวเราเอาเซตปืนเรามาใช้ดีกว่านะ ช่วงนี้ผมกำลังฟาร์ม AK อยู่นะครับ ของดีเฮ้ยเฮ้ย ใครคือซีง่าย ไม่คมแต่อมมานาน อะไรอ่ะ เก็บกระสุนก่อน โอ้ตึกนี้เหมือนมีประเด็นเผ็ดร้อนอยู่ เหมือนเคยมาแล้วสิ้นตลอด ต้องรู้จุดเล่นตรงนี้ <laughs> ดูอยู่ว่าตึกนี้ขึ้นไป04 08 96 64ไม่ได้ มันต้องมีมุม ประตูมันไปไหนหมด ฮะ เดี๋ยวขอไปสติ๊กกับเพื่อนหน่อยนะ แต่ว่าเราล้มไหม แต่เพื่อนใจดีมากชุบชั้นอะไรเงี้ย ตัวที่ผมเอามาเล่นก็จะเป็นตัวใช้โดรนนะครับใช้โดรนในการ เป็น skill นั่นเองนะ skill ใช้โดรนภาษาอีสานก็คือใช้นานนั่นเอง จะขึ้นเฮ้ยโอ้ เอ้า ปืนไม่ออกขอยิงเลย ตายได้แต่กูยังไม่ตาย อันนี้น่าจะเป็นบอทนะ ทุกคนผมตายไปแล้ว กูจะตายหมดแม็ก อ๋อเสียงใคร ใครวะใครพูด ใครพูดกับจา ใครพูดกับจาเสียงคือสิเด็กน้อยเดี๋ยวไปสติ๊กเพื่อนกัน เพื่อนคืออยู่ไกล ยิงแกล้งได้ไหม ตรงนี้สไลด์ยาวๆนะครับ เฮ้ยข้างหน้าใช่ไหมไม่ใช่เฮ้ยใช่ไหม ไม่ใช่แล้วมันกิ่งไม้ ตายตา ตายกูไปแล้ว ใครเขาโดนยิงอยู่นะ เบอร์ 4มาร์คม่วงตัวม่วงไม่ใช่เขาดูไงวะมันไม่มีเบอร์ โอ้โห ขอแซบด้วยเฮ้ยเฮ้ยข้างหลัง ยังไง จังหวะสไลด์ยังไม่ดีนะ ผมรู้สึก สัมผัสได้เอ้ยจังซีอยู่ ก็ <laughs> โหจูอ่ะน้อง skill พอยังมีถึงจะไม่ได้เล่นเกมมานาน หยุดเล่นเกมไปพักใหญ่เลยนะ ด้วยความที่แบบเป็นคนเทพไง บางทีมันก็เทพมาตั้งแต่เกิดอะไรอย่างนี้ เขาเจอศัตรูกันเยอะแยะนี่ทำไมไม่ค่อยมีเจออะไรกับใครเลยฮะ อยากรู้จริงๆเลย ลงไปลอดอุโมงค์หันสาร ชอบเจอตรงนี้นะศัตรูนี่โหล ฮัลโหล เฮ้ยนี่ไงนี่ไงประเด็น เฮ้ยโอ้ผมอยู่นะผมอยู่นะ เพื่อนเราเหรอ เฮ้ยอะ ใครแจ้งเตือน เหมือนมียิงมาทางนู้นนะแต่มันไม่ขึ้นว่าเป็นศัตรูยิงนะหรือว่าโดดลงไปแล้ววะ โดดลงไปแล้ว ไม่มี โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ไงนี่ไง แต่ตา <laughs> แต่ตามนมองศัตรูไม่เห็นเฮ้ยโอ้ โอ้ยโอ้ยทำไม เป็นก้นอุ้ยเกือบตาย ถือลูกซองไอ้กูถือสไนไว้ตอนไหนนี่เกือบสิ้นนะ ทีนี้อาจจะแบบว่าไอแฮมไอแฮมนะบางทีมันตัดออกไม่ได้ไง บางทีมันก็ตัดออกยากนิดนึงนะอาจจะแบบว่ามีเข้าไปอยู่ในคลิปนะครับ ก็ต้องขอไปกระดูก โอ้รอหายหวัดเมื่อไหร่ก็จะกลับมาเสียงรอเหมือนเดิมนะ ตอนนี้ก็เสียงอัปปีไปก่อน ข้างหน้ามีประเด็นเผ็ดร้อน กูก็ยังพยายามจะยิง sniper ก็รู้ว่ายิงไม่ค่อยแม่น โอ้ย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 ข้างหน้ามีประเด็นเผ็ดร้อนเดี๋ยวขออนุญาต reload เฮ้ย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  เสียงรถ ใคร รถศัตรูใช่มือไล่ รถใครใครขับรถ มันไม่ได้ยินเสียงรถ โอ้โหใครเขาเรียกมากล่องสองกล่องเนี่ย เอาเรากดหรือว่าจะกดไม่ได้สักกล่อง ผมจะเอา เบอร์นี้นะ โอเค มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปยิง มึงลองปืนก็ไม่บอก เป็นคนแบบว่าขี้ตกใจง่ายนิดหน่อย โหยตอนนี้ <laughs> เลยได้ว่า ซูชิซูชิ ซูชิซูชิ เรียบร้อย โอ้ยมันดุจริงๆผู้ชายคนนี้ ไปเอา แสดงว่ามันคนละตี้กันนะ เฮ้ยเฮ้ยข้างหน้า ขอรอ นี่ไง มายังไงวะเนี่ยมึงมายังไงเนี่ย เกมรู้สึกว่ายังไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะคุณผู้ชมนะ ยังไม่ค่อยตึงยังไม่ค่อยตึง หมดแล้วนี่หมดแล้ว นี่บอกนี่ก็หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเอ้ย ไง สักชั่วโมงหนึ่งที ประมาณนี้เลยนะ ว่า มาซิมเบิงนะมาแบบว่าซิมเบิงโอ้โหค่าเปลี่ยนตัว เห็นจะติดอันดับกับเขาเลยโอเคตอนนี้อยู่แบบแพลตินัมไง โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กันด้วยนะครับผมอาจจะแบบว่าพูดยังไม่ ค่อยชัดคำนะครับผมหรือว่าเสียงออกไม่เต็มที่นะก็ต้องรอหายเป็นหวัดก่อนนะเดี๋ยวจะกลับมาอย่างเต็มสูบแน่นอนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมฝากกันกดไลค์ด้วยนะไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย